ถ้าทุกคนเห็นว่าพริตตี้กับแหนมเนืองไม่เข้ากัน แล้วอะไรมาแทนกันได้
ไม่ใช่พริตตี้ที่ไม่เข้าท่าแหนมเนืองต่างหากที่ไม่เข้าท่า ตอนแรกอ่ะคนฟังอ่ะเขาก็นึกว่าเป็นละครตลกที่ไหนได้ดราม่านี่หว่า เขาไม่ฟังแล้วเขายังด่าด้วย
งั้นก็เปลี่ยนแหนมเนืองเป็นไส้กรอกสิแต่ต้องเป็นไส้กรอกอีสานนะเพราะน้าชอบกิน
นี่นะ มีบทเก่าๆตั้งหลายเรื่องเนี่ยเอาไปอ่านมั่งจะได้เงียบๆนะ
แต่ว่าขั้นแรกเนี่ย ผมขอพากย์ชื่อเรื่องใหม่เป็นวิวาลวง เพราะว่าฟังเสียงตัวเองออกวิทยุทีไร รู้สึกผิดทุกทีเลย
แล้วทำไมไม่ปรับเรื่องให้ร้านขายแหนมเนืองเปิดขายกาแฟด้วยล่ะแล้วก็ให้นางเอกเข้าไปขายอยู่ในร้านกาแฟ แล้วก็เปลี่ยนจากชุดพริตตี้เป็นชุดพนักงานเสิร์ฟ
อุ้ยฉลาดคิดได้ยังไงเนี่ย โอ้ยผู้หญิงแบบนี้แหละที่น้าหามาทั้งชีวิต
นี่แก่แล้วนะเข้าวัดเข้าวาดีกว่าไหมคะ มาจีบเด็กอยู่ได้
สม โดนจับซะเต็มๆอุ้ย
แม่เยาะเย้ย
ช่วงเวลาแห่งความบันเทิงต่อไปนี้ คณะเกษราทิป ภูมิใจเสนอ นวนิยายชีวิตรัก หักเหลี่ยม เปี่ยมคุณธรรม ที่จะทำให้ท่านต้องหลั่งน้ำตา อันเป็นที่มาของ เร่งรัก วิวารวง
นี่คือเงินค่าตัวนะครับ ที่ทางสถานีวิทยุเนี่ย มอบให้เราคนละอีกนิดหน่อย ก็ยังดีนะครับ ที่เขาไม่ใจไม้ไส้ระกรรมกับเราจนเกินไปฮะ
ตกลงเองจะยุบเกษราทิพย์ด้วยเหรอ
ก็ คงต้องเป็นแบบนั้นนะครับ เพราะทางสถานีวิทยุ ไม่ยอมให้เราจัดละครแล้วนี่ครับ สถานีวิทยุอื่น ก็มีขาประจำจอง
งั้นก็ช่วยสมทบปลดหนี้ให้กับเกษราทิพย์ อ่ะรับไป ถึงมันจะน้อยแต่ก็ยังดีกว่าที่จะต้องเห็นเองแบกรับหนี้ไว้คนเดียว อ้าว นึกว่าจะมีใครสมทบตาม นั่งนิ่งกันทำไมวะ
แหมก็อยากจะช่วยนะแต่คนเราก็ต้องกินต้องใช้เหมือนกันอะ
ขอบคุณนะครับนะ
อะไรอ่ะ
เอาคืนไปนะครับ ผมก็ แกล้งรับไปเล่นๆอย่างนั้นนะฮะ ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่มาร่วมงานกัน ถึงแม้จะร่วมงานกันเป็นเวลาสั้นๆแต่ผมก็รู้สึกผูกพันกับทุกคนนะครับ สวรรค์คงอยากให้เรามาเจอกัน แต่ทางสถานีวิทยุ เขาไม่ยอมให้เราเล่นจบเรื่อง ขอบคุณจริงๆครับ
เหลืออีกกี่วัน อีกกี่คืน ที่จะมีเธอ เหลืออีกกี่ลมหายใจ ที่จะได้เจอกับความสดใส เวลามี
อุ้ย
<laughs> คือ ผมอยากเป็นเจ้าของบริษัทบ้างครับ จะได้มาทำงานสายแล้วก็ เหมือนคุณเมธีไงครับเชิญครับ เชิญนั่งครับเชิญนั่งครับเชิญนั่งครับ อุ้ย อันนี้ของผมครับของผม ขอโทษนะครับ
มาก็ดีนะครับ ผมอยากคุยเรื่องการประนอมหนี้อยู่พอดี ว่ามีแบบไหนบ้าง
แสดงว่า คุณเมธีอยากยุบคณะเกษราทิปจริงๆอ๋อน่าเสียดาย คืนก่อนนั้นเนี่ยผมยังฟังอยู่เลย เร่งรักวิวาลวง ทั้งสนุก บันเทิง สร้างแรงบันดาลใจให้กับผมมาก
ผมอยากคุยเรื่องการประนอมหนี้ครับ
<laughs> ได้ครับผมก็อยากจะคุยกับคุณเรื่อง นโยบายการประนอมหนี้ครับว่าทางธนาคารของเราเนี่ยได้ทำมาให้ดูครับว่าจะประนอมหนี้อย่างไรถ้ายิ่งผ่อนนานเนี่ยฮะดอกเบี้ยก็ยิ่งสูงตามขึ้นนะครับ
ช่วยแนะนำให้หน่อยครับว่าสถานะแบบผมเนี่ย กี่ปีถึงจะรอด
สถานะอย่างคุณเหรอครับ
คุณเมธีคะ โทรศัพท์จากท่านผอ.ค่ะ
สวัสดีครับคุณผอ. คงไม่ได้โทรมาเรื่องค่าเสียหายที่เกิดขึ้นกับสถานีใช่ไหมครับ
อันนั้นไม่ต้องห่วงหักในค่าจ้างไปหมดแล้วที่โทรมาวันนี้นะเพราะว่ามีอดีตสปอนเซอร์เขาอยากจะคุยกับเธอเรื่องของคณะเกษราทิปอะ
ไม่ทันแล้วครับ ผมกำลังจะเซ็นยินยอมมอบคณะเกษราทิปให้ธนาคารอยู่พอดีเลย
ทำงั้นได้ไงอ่ะนั่นมันชื่อพ่อกับแม่เองนะ
นั่นแหละคนที่เขาอยากคุยกับเธออะรีบมานะส่วนเรื่องธนาคารอะบอกเขาว่าวันหลังค่อยมายึดละกัน
เดี๋ยวหนูกิ๊บถอยไปนิดถอยไปนิด เอาละตรงนี้ละตรงนี้ ทั้งประโยคเลยนะตรงนี้
ท่านเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์หลายอย่าง รวมทั้งลูกอมโอแวงที่เคยเป็นสปอนเซอร์ให้กับเราด้วย
ท่านต้องการอะไรจากผมครับ
ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวลองถามท่านเองก็แล้วกัน
โอเคถอยกลับไปตั้งที่เดิม
โอ้ย
อ้าว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เมธีเหรอ
ครับ
หน้าตายังเด็กอยู่เลยนะ ที่ผมถอดลูกอมโอแวงออกจากรายการคุณเนี่ย เพราะผมไม่พอใจ ที่คุณให้นางเอกกลับไปใช้ชื่อแป้งล่ำ ผมก็เลยจะเลิกฟัง แต่คนแก่นะ กลางคืนก็นอนไม่ค่อยหลับ จะลุกขึ้นมาอ่านหนังสือตาก็ไม่ค่อยดี ผมก็เลยต้องเปิดละครวิทยุของคุณฟัง ซึ่งมันทำให้ผมเนี่ย ได้ค้นพบอะไรบางอย่างนะ หนูกิ๊บ ประโยคที่เลือกเอาไว้แล้วเนี่ย เปิดให้เขาฟัง
เพราะการทำงานคือการมีชีวิตอยู่ ไม่ว่าจะเป็นงานอะไร ก็นับว่าเป็นงานทั้งนั้น ซึ่งนั่นหมายถึงเรายังมีตัวตนอยู่ในสังคมนี้ เธอเข้าใจใช่ไหม
หลายๆครั้งที่อุปสรรคนั้นอยู่นอกเหนือวิสัยที่เราจะเอาชนะได้ นั่นคือสิ่งที่ต้องยอมรับ
ไม่มีอะไรดีไปกว่าฝันที่เป็นจริง ข้าขอมอบฝันที่เป็นจริงให้กับเธอ เพราะข้านี่แหละ คือนายของชีวิต
แต่มันผิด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  มีสิ่งที่ดีกว่าฝันที่เป็นจริงแน่ มันคือวันพรุ่งนี้ไง มนุษย์มีชีวิตอยู่เพื่อวันพรุ่งนี้ คนที่ไม่มีขาก็อาจเจอสิ่งที่ดีกว่าในวันพรุ่งนี้ได้ด้วยสองมือของตัวเอง
ถึงข้าจะเลวแค่ไหน ข้าก็ไม่เคยโกงภาษี
เสาะหาชีวิตที่เธอจะไม่อยู่ตัวคนเดียว ค้นหาคนที่เธอรักและรักเธอ และอย่าลืมว่าความรักไม่ใช่การพักผ่อน แต่เป็นการทำงาน จากเพื่อนสมัย
ชีวิตก็เหมือนนิทาน ไม่สำคัญว่ามันจะยาวแค่ไหน แต่สำคัญว่ามันดีเพียงใด
ผมประทับใจมากเลย ทุกครั้งที่ได้ฟังประโยคดีๆ เกี่ยวกับเรื่องการทำงาน ชีวิตผมเนี่ยนะ สู้กับงานมานานมาก กว่าจะเป็นขึ้นมาได้อย่างทุกวันนี้คุณรู้ไหม
ท่านครับ
เมื่อก่อนเนี่ย ผมเคยคิดว่า ละครวิทยุเนี่ยมันมีแต่เรื่องน้ำเน่าไร้สาระ แต่พอผมได้ฟังละครวิทยุที่พวกคุณสร้างขึ้นมาเนี่ย ผมถึงได้รู้ว่า เรื่องดีๆมีสาระเนี่ย กับความบันเทิง มันสามารถไปด้วยกันได้
ท่านประธานครับ ผมอยากจะสารภาพครับว่า ประโยคและเนื้อหาในบทละครของผมเนี่ยส่วนใหญ่ไป ลอกมาจากบทละครเก่าๆของพ่อผมครับ บทละครที่พ่อผมเคยทำเนี่ยพอผมได้ไปอ่าน ผมก็ไม่คิดเหมือนกันนะครับว่าจะสอดแทรกสาระดีๆให้กับคนฟัง ทั้งๆที่ยังบันเทิงอยู่
นั่นแหละ ไม่ว่าเธอจะลอกมาจากงานของพ่อเธอหรือพ่อเธอไปลอกมาจากของคนอื่นอีกทีก็ตาม ไอ้ความสำคัญเนี่ยมันอยู่ที่ประโยคดีๆเหล่านี้ มันคล้ายคลึงกับที่ผมเนี่ย เอาไว้คอยสอนลูกสอนหลาน สอนพนักงานทุกคนในบริษัท
แหมท่านพูดเหมือนกับว่า จะให้เมธีทำละครวิทยุอีกครั้งเลยนะคะ
ไม่ใช่อีกครั้ง อีกหลายครั้ง แล้วก็หลายหลายเรื่องด้วย
แต่ท่านคะ คือ เรื่องสาระอะไรพวกนี้มันไม่มีคนฟังนะคะเรตติ้งก็ไม่ดีด้วยค่ะทำไปก็เสียตังค์เปล่าๆนะคะ
เออจริงนะ ผมลืมนึกถึงเรื่องนี้ไป
ได้ยินมาว่าซินไบโอติกเนี่ยเป็นภูมิต้านทานปกป้องถึง2ชั้นจริงเหรอคะ
จริงค่ะนี่เพิ่งกลับมาจากเนเธอร์แลนด์นะ